เป็นรองแค่ financial sector หรือภาคการเงินในอังกฤษนะครับ อุตสาหกรรมเพลงอย่างเดียวในอังกฤษมีมูลค่าสูงกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ในอังกฤษนะครับ รถยนต์นี่เรียกว่าทำนู่นทำนี่แอสตันตกขอบไปเลยนะครับ อุตสาหกรรมเพลงอังกฤษเนี่ยมูลค่าสูงกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ แล้วก็เขาคาดว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในอังกฤษจะมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ แล้วของพี่ไทยล่ะเป็นยังไงบ้าง พี่ไทยนี่ บอกได้เลยว่าสินค้าของไทยเนี่ย ที่เคยโฟกัสที่ ผลิตเยอะๆ คุณภาพดีๆ ราคาถูกๆ มันหมดยุคไปนานแล้ว เพราะคุณสู้ราคากับชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เลย จีนกลุ่มประเทศ BRIC ใช่ไหมน้องๆที่เรียนมาอาจจะรู้มีอะไรบ้างครับ B ก็คือบราซิล R คือรัสเซีย I คืออินเดีย C คือ China ไอ้ BRIC เนี่ยฮะ BRIC BRIC เนี่ย เขาแซงหน้าเขาแย่งสิ่งเหล่านี้ไปหมดสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยหมดโอกาสที่เดินมาตามเส้นทางนี้แล้วล่ะ เราต้องไปทางอื่น นะครับ แล้วก็ที่เราเห็นว่าแบรนด์ไทยมีแบรนด์อื่นมาเปิดตัวในประเทศไทยกันเยอะแยะกันไปหมดเลย แล้วเราก็ค่าแรงถูกมีทรัพยากรเยอะ แต่ขอโทษทีไอ้ค่าแรงถูกหรือทรัพยากรถูกๆเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาหาคนไทยสักเท่าไหร่นะฮะเราก็โดนสูบออกไปสูบออกไป สุดท้ายแล้วมันแบ่งกลับมาที่ คนเราคนไทยเองเนี่ยมันน้อยมาก เพราะฉะนั้น เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องไปพึ่งเทคโนโลยีของชาวต่างชาติเราพึ่งโนว์ฮาวของชาวต่างชาติเสมอไป สิ่งเหล่านี้มันมีแต่จะบั่นทอนประเทศให้มันตกลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสร้างสรรค์จึงเป็นคำตอบสุดท้ายจริงๆ มาดูที่ production การผลิตในแบบเก่า ผู้ผลิตน้อยมาก production หรือหน่วยงานหรือพวกโรงงานก็มีขนาดใหญ่จนเกินไป ช่องทางการขายก็มีแค่ช่องทางเดียวหรืออาจจะไม่มีกี่ช่องทาง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องไปตอบโจทย์กับ consumer ที่มีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ โมเดลนี้ดูแปลกๆไหมฮะ คุณมี consumer ที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับมาดู origination คือจุดเริ่มต้น ผู้ผลิตกลับมีแค่ไม่กี่เจ้า แล้วมันจะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าจู้จี้จุกจิก ยังไม่ต้องพูดไกลก็อย่างน้องๆเนี่ยก็จะมาตอบสนองน้องๆกันได้ยังไง น้องๆเองก็ไม่อยากจะใส่เสื้อ ไม่อยากจะใช้ของที่มันเหมือนกับคนนั่งถัดไปกับเรา มันก็นึกว่าเป็นคู่แฝดกันใช่ไหมเราก็อยากจะมีตัวตนของเรา คราวนี้ความจู้จี้จุกจิกของพวกเราเองนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด โลกต้องเปลี่ยนพลิกโมเดลใหม่ ปัจจุบันเศรษฐกิจสร้างสรรค์จึงสร้างให้เกิดเป็นโมเดลใหม่ซึ่ง work กว่าโมเดลเก่ามาก จุดเริ่มต้นเนี่ย มีปริมาณที่มากขึ้น ผู้ผลิตมีจำนวนที่มากขึ้น โรงงานผลิตมีขนาดที่เล็กลง แต่มีปริมาณที่มากขึ้น เพื่อตอบสนองกับความต้องการที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ช่องทางการจำหน่ายก็มีมากขึ้น นะครับ ไม่ได้มีแต่เอาไปอยู่ในห้างอย่างเดียวเอาคุณจะขายตรง คุณจะขายผ่านเว็บไซต์ คุณจะขายผ่าน member แล้วก็ตามแต่มีช่องทางอีกมากมายเพิ่มมากขึ้นที่เจาะเฉพาะกลุ่มนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น niche market นะครับ ซึ่ง พอดูซ้ายกับขวาแล้ว อันนี้เราเริ่มเห็นแล้วมันเริ่มจะ balance กันแล้ว ว่าไอ้ความจู้จี้จุกจิก ถ้าเรามีผู้ผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ขนาด production มันเล็กลง พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามความต้องการที่มันเกิดใหม่เสมอได้เนี่ย มันเริ่มจะตอบสนองกันแล้ว แต่ในระบบนี้มีดีกว่านั้นคือ มันเกิดการแชร์ข้อมูลระหว่างต้นทางกับปลายทาง ง่ายยิ่งขึ้น ผู้ผลิตสามารถรู้เลยว่าผู้บริโภคต้องการอะไรกำลังจะขยับไปทางไหน ผู้บริโภคก็ส่งสัญญาณกลับไปหาทางผู้ผลิตได้ แล้วเขาก็สามารถจะพลิกการผลิตพลิกการสร้างสรรค์ได้ในอย่างไม่ยากนัก อังถัดเองเนี่ยจริงมันมี definition อยู่เยอะนะครับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเราก็ลองใส่คำนู่นคำนี้เนี่ยเข้ามาดูนะครับน้องๆจดไม่ทันไม่ต้องนะครับเดี๋ยวมีแผ่นแจก แต่ว่าไอ้นี่มันดูยากฮะมีตั้งหลายอย่างเอากันง่ายๆ ระบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นระบบเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยผู้ประกอบการที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นตัวตั้งต้นนะครับหรือว่าที่เรียกว่า creative entrepreneur นะครับ แล้วเขาทำยังไงครับเขานำเอาความรู้ทักษะนะความรู้นะฮะ ทักษะคนละเรื่องกันนะฮะความรู้กับทักษะเทคโนโลยี มี3อย่างแล้วอันที่4คืออะไรฮะ มาผสมผสานกับสินทรัพย์ทางวัฒนธรรม เอารู้แล้วนะฮะ ความคิดสร้างสรรค์นี่เราก็รู้แล้วที่พี่บอกว่ามันคืออะไรบ้างความรู้น้องๆก็พอจะมีกันไอ้ทักษะนี่ชักไม่แน่ใจเอ๊ะเราทำอะไรเก่งๆบ้างนี่ไม่ค่อยแน่ใจก็แต่ว่าทุกคนก็จะมีของตัวเองอยู่ คราวนี้สินทรัพย์ทางวัฒนธรรมเนี่ยมันคืออะไร นะครับนี่เป็นตัวแปรที่จะต้องตั้งคำถามอยู่เพื่อผลิตสินค้าและบริการที่สร้าง2อย่างฮะ มูลค่าทางเศรษฐกิจคือได้ตังค์ และคุณค่าทางสังคม คุณค่าทางสังคมก็คือคุณค่าที่เกิดจากตัวเนี้ยโดยตรงเลยเกิดจากความคิดสร้างสรรค์และสินทรัพย์ทางวัฒนธรรม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดจุดต่าง differentiate สิ่งที่น้องผลิตออกมาทำออกมาเสนอกับสังคมให้มันแตกต่างจากคนอื่นแล้วคนอื่นเนี่ยก๊อปมันลำบากเหลือเกิน มีตัวอย่างอยู่มากมายในสังคมสปาไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ ฝรั่งเนี่ยถ้าจะมาทำเลียนแบบสปาไทยเนี่ยสปาไทย by the way ถ้าน้องดูข้อมูลเนี่ยเรามีสปาจำนวนของสปาเนี่ยมากกว่าจำนวนของสปาทั้งหมดในประเทศจีนรวมกันนะฮะ ประเทศไทยเราประเทศเดียว มีสปาเยอะขนาดนั้นนะฮะมีนาคนจีนมาเมืองไทยก็เที่ยวสปากันอย่างเดียว นะครับสปาไทยใครเอาสปาไทยไปอยู่เมืองนอกเนี่ยก๊อปเนี่ย เอาไปแค่ไปซื้อพวกทรีทเมนต์ก็ไปก๊อปได้มาทำเองก็อาจจะทำได้ไปซื้อต้นน้ำชงน้ำเชื้ออะไรกันมา ทำสภาพแวดล้อมก็อาจจะทำก๊อปไปเดี๋ยวก็ทำเหมือน แต่สิ่งที่เขาต้องการที่เป็นตัวแปรสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมคืออะไรฮะคือคนไทยฮะ therapist หรือคนที่เป็นนวดที่นวดอยู่ในสปาไทยเนี่ยก็คนไทยนะฮะถ้าไม่คนไทยเนี่ยมันไม่มีทางที่จะได้ว่าคนไทยมีแล้วโอ้อ่อนน้อมอ่อนหวาน พร้อมจะ service อยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้เป็นตัวแปรทางวัฒนธรรมที่สำคัญมาก ที่เข้าไปอยู่ในทำให้คนอื่นเนี่ยก๊อปเราไม่ได้ให้ก๊อปเราต้องเอาคนไทยไปด้วย ต้มยำกุ้งไม่ต้องพูดถึงนะถ้าต้มยำกุ้งน้องเวลาดูสิ่งเหล่านี้น้องวิเคราะห์ให้ออก เหมือนกับน้ำน้ำประกอบด้วยแล้ว H2O ใช่ไหมมีไฮโดรเจน2ใช่ไหมมีออกซิเจน1ใช่ไหม เหมือนกัน ต้มยำกุ้ง คิดดูกลับไปที่สปาใหม่ก็ได้สปานี่ชัดเจน สปามีอะไรฮะมีการนวดใช่ไหมการนวดนี่น้องไปวัดโพเนี่ย150 บาทน้องก็นวดได้แล้ว มีพวกทรีทเมนต์ต่างๆพวกน้ำยาต่างๆพวก เครื่องหอมต่างๆพวกนี้ก็ซื้อมาขวด100 กว่าบาทก็ซื้อได้แล้ว ใช่ไหมฮะ สถานที่แล้วก็ตามแต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้รวมกันอย่างละ100 200 300 400เนี่ย เอาเข้าจริงกลายเป็นสปา ชั่วโมงละ 2-3 พันบาทได้ นี่คือมูลค่าเชิงสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ว่าบวก1บวก1เท่ากับ2นะฮะ1บวก1บวก1บวก1ปรากฏว่ากลายเป็น100นี่คือมูลค่าเชิงสร้างสรรค์ที่เกิดจากเศรษฐกิจสร้างสรรค์จริงๆต้มยำกุ้งมีอะไรบ้างครับมีคุณจาพนมใช่ไหม มีทักษะของมวยไทยใช่ไหมมีหม่ำใช่ไหม มีความตลกของหม่ำด้วยก็เป็นสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมใช่ไหมฮะแล้วก็มีการมีเทคโนโลยีคือมีเทคโนโลยีการตัดต่อนี่เข้าไปซึ่งตอนหลังก็เอาลุคเบซองมาตัดต่ออีก นะครับก็ decode ออกมาได้เป็น5อย่าง รวมกันกลายเป็นหนังไทยซึ่งฝรั่งโห love กันสุดๆนะครับใครก็ก๊อปไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงอาหารไทยเราจุดแข็งเรานี่อยู่แล้วส้มตำนี่ range ราคาจากขายข้างถนนเนี่ยขึ้นห้างจานละเป็นร้อยๆไปถึงเมืองนอกนิวยอร์กปารีสจานละหลายร้อย เครื่องปรุงเดียวกัน นะครับการออกแบบไทยเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของ การรักษาพยาบาลก็กลายเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วย เพราะเรื่องนี้เรากลายเป็นอะไรครับคุณมาท่องคุณมารักษาแล้วได้ท่องเที่ยวด้วยเรากลายเป็น medical destination ไปแล้ว นะครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์น้องๆไม่รู้ทราบกันหรือเปล่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลเดียวเนี่ยมีจำนวนของ ผู้ป่วยชาวต่างชาติเนี่ยมากกว่า จำนวนผู้ป่วยชาวต่างชาติในทุกโรงพยาบาลของสิงคโปร์รวมกัน บำรุงราษฎร์โรงพยาบาลเดียว นี่คือมูลค่าเชิงสร้างสรรค์ไปบำรุงราษฎร์ที่ฮะอย่างกับโรงแรมดีกว่าโรงแรมอีกนะครับการบริการบรรยากาศที่เขาสร้างสรรค์กันขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วคุณภาพก็ไม่รู้ก็คงว่าก็คงคล้ายๆกับโรงพยาบาลอื่นอาจจะดีกว่านิดหน่อย แล้วก็ในเรื่องของ human resource เราไม่แพ้เลยน้องๆเก่งกันทั้งนั้นนะครับอย่างดูพี่มุมขวาอนุภาพมันมืดๆหน่อย พี่มุมขวาชื่อว่าพี่ธนนชัยสอนศรีวิชัยนะครับ เป็นผู้กำกับหนังโฆษณาชื่อดังมากคนไทยอาจจะไม่ค่อยจะรู้จักน้องๆคงดูไหมโฆษณาเมืองไทยประกันชีวิต แว่นท็อปเจริญใช่ไหมที่ตลกๆใช่ไหม แล้วก็สมูทอีครีมที่ตลกๆมีเป็นซีรีส์เป็นหนังเลยหนังยาวๆสักปี2ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ พี่คนนี้ทำหมดเลย คุณธนนชัยถูกรับเลือกเป็นผู้กำกับหนังโฆษณาอันดับหนึ่งของโลก จากการโหวตของทั่วโลก ไม่ได้แค่ปีนี้ปีเดียวนะฮะ เป็นมาแล้ว5 ปีครับ ติดต่อกัน เพราะฉะนั้น ฝรั่ง ไม่เท่าไหร่ อย่าไปกลัวฮะ คนไทยเราเจ๋ง จำกันง่ายๆเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็คือการสร้างมูลค่าที่เกิดจากความคิด วันนี้จำอะไรไม่ได้จำคำนี้ นะครับจำอะไรไม่ได้จำคำนี้ การสร้างมูลค่าที่เกิดจากความคิด แล้วมันมีอะไรบ้างไอ้วงการการสร้างสรรค์ไอ้อุตสาหกรรมการสร้างสรรค์เนี่ย